สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอก
นี่ครับ
วันนี้เรามาที่อู่กาลาดโมเทคนะครับ อู่นี้ก็อยู่แถวเส้นตัดใหม่เกษตรตัดใหม่แต่อู่นี้ใครก็รู้จักกันครับช่างใหญ่เขาชื่อดิวแฟนเขาชื่อโมไม่รู้ชื่อคุณนี่เป็นนายทุนใหญ่
พี่เอกใส่แว่นเลยครับ
พี่เอกอ๋อ นี่พี่เอกครับพี่เอกมิคาโดะพี่เป็นเหมือนยังไงที่เนี่ยหัวหน้าทีม
ผู้จัดการทีมแล้วกัน
ผู้จัดการทีมแล้วก็เป็นผู้จัดการอู่ด้วยปะ Honda Day ปีนี้พี่รถลงแข่งขันรุ่นไหนอะไรยังไงกี่คันอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ที่เตรียมไว้ก็ประมาณ5คัน
มีรุ่นอะไรบ้างครับ
B20 2คัน K20 คันหนึ่ง Turbo Street 2คัน
Turbo Street นี่อะไร LBDK อะไร
แจ๊สเทอร์โบดิโอเทอร์โบเอามาสู้อู่เลดไลน์อะไรเงี้ย
สู้ไปได้เลยพี่อย่าไปสู้เลยพี่ไปสู้อู่เถอะผมไม่สู้พี่คันนี้ตอนนั้นก่อนคันนี้บียี่นะ
แน่นอน ครับผมก็ยังเป็น B20 อยู่
ก่อนจะไปไอ modify มาเนี่ย ตอนแรกเวลาเท่าไหร่นะครับ
ตอนแรกอยู่12
อ่าฮะ
8อยู่
แล้วไปทำเพิ่มมานี่หวังเวลาอีกเท่าไหร่ครับ13
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยครับ
เอาไปทำไอ้เนี่ยลดได้น้ำหนักเบามาเลย
คือทาง
หรือว่าหนักกว่าเดิม
ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อครับผม
คือพันธมิตรเราปืนอาคาน่าเป็นเพื่อนกันอยู่
อ๋อครับ ครับ
เขาก็
ครับผม ถังไม่สะอาดถังไม่สะอาดครับผมแล้วไงต่อครับ
สนับสนุนเรื่องไฟเบอร์ทั้งหมด Kevlar ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
ก่อนทำเนี่ยหวังไว้ ไอ้ตอนทำเวลาอยู่ที่ 12.8 แล้วเวลาทำพี่หวังไว้สัก13เท่าไหร่ครับ
ขอเวลาเท่าเดิมก่อน
อ๋อครับผมเวลาเดิมนะครับแล้วก็นี่รถ
กับตันครับ
อาแม่ปีแล้วพี่อยู่เท่าไหร่พี่
ดีสุด 12.5 ขอเวลาเดิมก่อน
ปีนี้หวัง ทำอะไรเพิ่มบ้างพี่พอจะแง้มพอจะแบบกระซิบกระซิบ บอกให้แบบเพื่อนพี่น้องใน Honda Day แบบที่เขาลงรุ่นเนี้ย
ก็มีพวกระบบส่งกำลังนิดหน่อย
อะไรบ้างอะพี่นิดหน่อย
คลัตช์เคิร์ดเกียร์เกอร์อะไรพวกเนี้ยมันเข้าไม่ค่อยดีแล้วพักหลัง
ก็เลย
เพราะว่าตีนหนัก burn คลัตช์พังหมดเลยชิบหายหมดเลยไม่รู้
อ๋อเพราะใครขับพี่
โทษกูคนเดียวเลย
อ๋อเพราะตอนนั้นพี่ผมอยู่นะตอนที่พังอะไรผมก็ไปคุยกับพี่นะตอนนั้นที่ไปให้กำลังใจพี่อย่าคิดมากแล้วก็คือขับอย่างเงี้ยผมบอกเลยขับควายควายก็ตายนะพี่นะ
เวลาดีไม่มีใครชมนะ
ไม่มีชมพี่
เวลาพังเรียบร้อย
พอตอนพังพี่เอกก็จะบอกเสมอว่า ไม่เป็นไรไม่ใช่รถกู ไม่ใช่เอาไม่เป็นไรเอาใหม่สนามหน้าเอาใหม่นะใช่ไหมพี่ทุกทีจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่กันแล้วมีคันไหนไอ้คันเทอร์โบตอนนี้อยู่ไหนครับทำอะไรอยู่ครับ
คันเทอร์โบตอนนี้ไปทำพวกเคสพวกอะไรอยู่
เพราะว่าอู่นี้ก็เป็นเหมือนอู่ที่
พันธมิตรอ่ะ
ทีมมิคาโดะเนี่ยเขาจะมาทำการ modify ตกแต่ง อะไรที่นี่ซะส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วก็รับทำหมดนะทุกทีมหรือว่าเพื่อนพี่น้องคนไหนสนใจจะมาที่อู่โมเทคกาลานี่เขาก็ไม่ได้ทำเฉพาะของพวกเขานะ
ทำทุกอย่าง
ใช่ไหมพี่ทำทุกอย่าง
รถบ้านยังจอดรออยู่
หนมจงหนมจีนส่งกระจายหมดนะครับมีส่งแบบเร็วมากและเร็วมากๆอะไรก็ลองสั่งดู แม่งโมรถส่งขนมจีนกันชุดใหญ่เลยนะใช่ไหมพี่
ส่งไม่ทัน
อ๋อเดี๋ยวส่งไม่ทันจริงๆแล้วก็ ทำหมด
เมื่อไหร่ช้าไม่ต้องแปลกใจนะ
แวะ
โดนตำรวจจับอยู่
อ๋อ
ดูสภาพรถแต่ละคัน
หมอไป อ๋อครับแล้วก็เดี๋ยวช่างดิวไม่อยู่นะ
ช่างดิวไปติดต่อเรื่องสายไฟอยู่ทำสายไฟอยู่
ตอนนี้ก็ยุ่งๆกันหมดทั้งอู่นี่ก็เราก็มากันดึกนะครับนี่ก็3 ทุ่มกว่า
ยังทำไม่เลิกครับใกล้งานยังต้องเร่ง
นี่เป็นอีกอู่หนึ่งนะครับที่ ลุยกันยันป้ายทำกันยันวันสุดท้าย พี่เอกมีอะไรจะ ฝากบอก น้องเชิญชวนให้มางานนี้
ก็สำหรับผมนะก็คือหนึ่งในผู้จัดงานนี้เหมือนกัน ก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับหวังว่าคนไทยหัวใจ Honda รักใน Honda ก็สนับสนุนคนเล่น Honda ด้วยกันครับ งาน Honda ไม่ได้มีบ่อยๆงานใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ปีละครั้งสำหรับพวกผม คิดว่าไม่เกินใจพวกคุณหรอกครับ
ท่องมากี่วันพี่เมื่อกี้
เพิ่งกินเมื่อกี้
โอ้ย
พูดอีกทีจำไม่ได้แล้ว
เอาไป3 แปะ <laughs> พี่แล้วถ้าเกิดสมมติมีคนสนใจเนี่ยอยากจะเอารถมาให้ modify ต้องติดต่อทางไหนอะไรยังไง
ก็ติดต่อได้ทางเพจอู่กาลาดโมเทคก็มีนะครับพิมพ์ไปทางเพจเลยแล้วหรือว่าไม่ก็ทาง Facebook ผมก็ได้ครับแชทเข้ามาคุยได้หมด
Facebook พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอกมิคาโดะครับ
เอกมิคาโดะนะครับเบอร์โทร
หรือที่ 0873399924
แล้วเบอร์ช่างดิวหรือว่าโทรติดต่อกับพี่ก็ได้
ติดต่อพี่ก็ได้ครับว่าดิวคุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
อ๋อเพราะว่าตอนเนี้ย
เขาจะทำอย่างเดียวส่วนใหญ่
ใช่เพราะว่าช่างดิวเนี่ยตอนแรกก็ปกติครับแต่ว่าตอนเนี้ย วงการรถซิ่งเรามันพัฒนา จาก E85 มาเป็นแอลกอฮอล์เป็นอะไรแล้วคือมันทำทุกวันไงมันดมมันสูดทุกวันก็มันมีผลข้างเคียงบางทีผมมาวันนั้นก็เห็นมันโชกอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้วเฮ้ยดิวทำอะไรอ่ะอ๋อพี่ผมอยากรู้ว่าทำไมใส่แอลกอฮอล์แรงผมเลย
ไม่
test ตัวเองก็อย่างที่เห็นนะพี่นะ
ส่วนมากเจ้าของอูตอนนี้บ้าทามิยา
ทำไม่ยากก็กำลังมาเนาะแต่
โตเป็นควายแล้วเล่นทามิยาลูกสองคนแล้ว
พี่ก็ไปไม่เหรอ
ไม่ไป
ก็มันบอกเนี่ยที่โมให้พี่เอกด้วย
ของพี่มีกี่คัน
ของพี่มีคัน
สอง
บ้านทำไม่ยากไม่บ้านะไม่บ้ามีสองไม่เอาไม่โอเคครับแล้วก็อู่ตั้งอยู่ที่ไหนอะไรไงเมื่อกี้ลืมบอกพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็
ที่อยู่ที่ตั้ง
เส้นเกษตรนวมินทร์ครับ
ที่ตั้ง
รู้จักกันดีซอยสุคนสวัสดิ์28ครับก็รับทำทุกประเภท ส่วนใหญ่ก็เน้นเป็น Honda แต่รถอื่นก็ทำหมดครับ
ได้ข่าวว่าพวกพี่มีนี่รับจำนำใช่ไหมจำนำของซิ่งของแต่ง
จำนำของซิ่งสำหรับผู้ที่เดือดร้อน
ใช่สายซิ่งเหรอมันเป็นธรรมดาพี่ผมก็เดือดร้อนตอนนั้นติดต่อไปผู้ชายให้ดอก100% ผู้หญิงฟรีเลย ก็ลองติดต่อกันดูนะครับ
ช่วยๆกันครับเพื่อนเล่นรถด้วยกัน
ครับผม
เราเคยผ่านจุดที่มีปัญหามาก่อน
ฝากร้านหน่อยไหมอะไรยังไง
ก็คือแต่ก่อนนี้จะมีส่งอย่างเดียวตอนนี้ก็เราจะมีหน้าร้านนะให้นั่งเล่นนั่งชิมบรรยากาศอะไรเงี้ยครับ อยู่แถว
ร้านตั้งอยู่ไหนครับพี่
ถนนลาดพร้าวครับระหว่างซอย83กับ85
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในวันงานครับใคร ที่เป็นแฟนคลับพี่เอกมิคาโดะหรือทีมนี้หรือทีมไหนก็ไปเชียร์ไปชมกันได้ที่สนามวันที่ 13 เดือน 2 2016 เจอกันครับ Honda Day Thailand by Moti สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เจอกัน Honda Day
เนี่ยแหละสู้แพ้กูเต็ม all we do is win.